All New Mitsubishi Pajero Sport และ Pajero เตรียมรวมร่างในร่างเดียวกัน สายลุยสายออฟโรดรวมไปถึงความสปอร์ตหรูหราการออกแบบด้วยระบบ ดี เอส ที ที่เห็นก่อนหน้านี้อย่าง xForce และ Destinator ที่จำหน่ายยังอินโดนีเซีย ดีไซน์รูปร่างทันสมัยหรูหราพร้อมกับขุมพลังใหม่ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดตสำหรับสาวกของ Mitsubishi กับ พี พี วี รุ่นใหม่นะที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือต้นปี สองพันยี่สิบหก กับการนำโมเดล Pajero และ Pajero Sport มารวมร่างอยู่ในร่างเดียวกัน สายลุยสายออฟโรดรวมไปถึงความสปอร์ต ความหรูหรากับตัวรถรุ่นใหม่นี้ กับการออกแบบด้วยระบบ ดี เอส ที ที่เห็นก่อนหน้านี้อย่าง xForce และ Destinator ซึ่งก่อนหน้านี้นะทาง Mitsubishi ก็ได้ประกาศว่า พี พี วี รุ่นใหม่ของเขาจะเป็นรถ พี พี วี ที่มีความเพียบพร้อมทั้งการขับขี่ทั้งผู้โดยสาร และก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จะมาให้อย่างครบครันรวมไปถึงขุมพลังความสปอร์ต ความหรูหรา ความแรงของเครื่องยนต์ก็จะมาพร้อมกับ Pajero รุ่นใหม่นี้จะมีการตัดคำว่าสปอร์ตนั่นก็หมายความว่าจะมีการรวมโมเดล สอง โมเดล อย่าง Pajero ที่เคยยุติการผลิตไปก่อนหน้านี้จะกลับมาอีกครั้งสำหรับ Pajero สายลุยและ Pajero Sport จะมีการรวมร่างกัน
ก็คืออย่างที่เขาเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า Pajero รุ่นใหม่จะมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกและความบันเทิงให้กับทางผู้ขับขี่และผู้โดยสารแถวที่สองตอนที่สาม รวมไปถึงการออกแบบดีไซน์ที่ใช้โครงการ ดี เอส ไอ ที่เคยออกแบบสองรุ่นก่อนหน้านี้และเปิดตัวไปอย่าง Mitsubishi xForce และ Mitsubishi Destinator ก็คือรุ่นที่เผยโฉมที่อินโดนีเซียก่อนหน้านี้ ซึ่งสองรุ่นนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามและมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองในส่วนของงานดีไซน์ด้านหน้า ตัวถังและมีคิ้วล้อที่มีความโดดเด่น และตัวถังเป็นทรง boxy ต่างจากรุ่นที่จำหน่ายหรือว่าต่างจาก Pajero Sport ที่จำหน่ายในปัจจุบัน ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์ที่ประจำการใน Mitsubishi Triton เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ พร้อมกับระบบเทอร์โบแปรผัน วี จี เอส บินเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดมากถึง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร และก็ในส่วนของระบบส่งกำลังนะ คาดว่าจะเป็นระบบส่งกำลัง แปด จังหวะ แทนที่ หก จังหวะในรุ่นปัจจุบัน ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีการยกเลิกไปในบางตลาดสำหรับเกียร์ แปด จังหวะ และจะกลับมา ใน Pajero รุ่นใหม่ก็จะกลายเป็น พี พี วี อาจจะเป็น พี พี วี เจ้าแรกที่ได้ระบบไฮบริดมาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ แน่นอนว่าหากเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้รุ่นใหม่ของ พี พี วี จากค่าย Mitsubishi ก้าวข้ามและมีความล้ำสมัยกว่าค่ายอื่น แน่นอนการดีไซน์ตัวถังจะมีการออกแบบให้ล้ำสมัยในโลกอนาคตพร้อมก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงจากรถน้ำมันสันดาปไปสู่รถพลังงานทดแทนหรือว่า อี วี แบบเต็มระบบนี่คือสิ่งที่ Mitsubishi กำลังพัฒนาในรถยนต์ที่จะเปิดตัวหลังจากปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป นับจากนี้ Pajero รุ่นใหม่จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ครบครันเต็มระบบ หรือไม่ก็ต้องรอดูว่าเจนนี้จะสามารถทำได้เหมือนกับที่เขาเคยแถลงการว่า Pajero รุ่นใหม่จะมีทั้งความสปอร์ตความหรูหราและสมรรถนะเครื่องยนต์ที่เต็มระบบ หวังว่าเจนใหม่จะสามารถตีตลาดและขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของรถยนต์ พี พี วี เอส ยู วี ในบ้านเราหากใส่มาได้ดังที่กล่าวมา
แฟนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ All New Pajero รุ่นใหม่ที่จะมีการรวม สอง รุ่นใส่ด้วยกันทั้ง Pajero Sport และก็ Pajero ที่เป็นสายลุยความหรูหราความสปอร์ตจะสามารถ match กันลงตัวได้มากน้อยแค่ไหน สมรรถนะเครื่องยนต์ที่เขาจะปรับจูนจะทะลุ สองร้อย แรงม้าและระบบส่งกำลัง เกียร์ แปด สปีดจะมาพร้อมกับรุ่น All New นี้หรือไม่ และภายในจะมีความหรูหรามากกว่าเจนปัจจุบันและคู่แข่งได้มากน้อยแค่ไหน รอติดตามแฟนๆมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาก่อนนะครับ ใต้คลิปนี้เลยว่าภายในจะได้โฉมใหม่ภายนอกจะมีการออกแบบด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นกว่าเดิม หรือไม่ด้านท้ายที่หลายคนก็รอลุ้นนะสำหรับเบาะแถวที่สามจะนั่งได้จริงไหม และในส่วนของ detail ไฟท้ายแน่นอนว่ามีการปรับเปลี่ยนอาจจะคล้ายคลึงกับทาง xforce หรือ Destinator ก็เป็นไปได้ คอมเมนต์บอกกันเลยนะครับ ใต้คลิปนี้อะไรยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ